วันพุธที่ 16 กรกฎาคม 2568 เวลา 9:30 นาที ณ ห้องประชุม CA 330 ชั้น 3 อาคารรัฐสภา คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ได้มีการประชุมครั้งที่ 19 ประจำปี 2568 โดยมีนายมงคล สุระสัจจะ ประธานวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ ทำหน้าที่ประธานของที่ประชุม โดยมีเรื่องพิจารณาที่น่าสนใจ ดังนี้ 1. การพิจารณาให้บุคคลดำรงตำแหน่งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย จำนวน 1 เรื่อง 2. ตรวจรายงานการประชุมวุฒิสภา จำนวน 1 ครั้ง 3. การจัดระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 5 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 และครั้งที่ 6 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 วันอังคารที่ 22 กรกฎาคม 2568 4. กิจกรรมวุฒิสภาร่วมขับเคลื่อนไทยช่วยไทย เพื่อบรรเทาผลกระทบเกษตรกร จากปัญหาผลผลิตล้นตลาด และสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชา ในวันอังคารที่ 22 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 5. ขอหารือแนวทางการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา 6. การเสวนาทางวิชาการ เรื่อง ความมั่นคงกับอนาคตประเทศไทย จัดโดยคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ วุฒิสภา 7. ขอหารือแนวทางบริหารจัดการการประชุมคณะกรรมาธิการของวุฒิสภา 8. ขอหารือแนวทางการดำเนินงานและปรับปรุงตำแหน่งต่างๆ ในคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน จำนวน 9 กลุ่มภาค 9. ขอหารือแนวทางการบริหารจัดการการประชุมวุฒิสภา ในส่วนการพิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการของวุฒิสภา ติดตามสรุปผลการประชุมวุฒิสภาได้จากเว็บไซต์คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา